อันนี้ ชิง
ไอ้นี่ก็ 26ก็ไม่ได้เจอสามารถ
126
ชิงแต่มากชิงไม่ได้ละ
ไอ้นี่ก็ไม่ได้
กูไม่อยากจะเตะ
เฮ้ยแต่ชิงใหม่ตัวนี้มา
เอาเลยป่ะ
เฮ้ย
ชิงใหม่ดีกว่าเว้ย
เอาไม้เอาไม้ดิไม้ตี
จัดชิงใหม่เอา เฮ้ยเอาไม้ไม่เอาเอาไม้ดีกว่า ตอนนี้เราชิงใหม่เลยเว้ยขอชิงใหม่
เฮ้ยนี่เขาออกกำลังทุกวันเขาขุดเต็มมาที่นั่น
ขุดดินทุกวันไงขุดดินทุกวันไง
โด ขุดได้อย่างเรา
ขุดดินทุก
ก็ดี
ไม่ไป
วัน
มันขุดได้แต่ว่าไปต่อยมวยมันไม่ใช่มัน
เออลองต่อยกันไหม
เขา
ไม่ต้องต่อยคนอื่นเราต่อยกันไหมเอา
เฮ้ยอย่าทำท่าที่ ต่อยฮะ
ว่าจะต่อยได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวกูเป็นกรรมการให้
เออเอา
เฮ้ยเอาลูกพี่จัดการ
กูเก็บแรงไว้หายใจ
ไอ้
พร้อมได้เลยนะเนี่ยเข้าสเพละไปแล้วเดี๋ยวพี่เข้า
เฮ้ยพูดสนุกสนุกเพื่อนเลย ปีกว่าแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่า
แล้วไปอยู่นู่นกี่ปี
อยู่ตุรกีก็ไปกลับไปกลับเกือบ10 ปีแล้ว
แล้วไปไอ้ มึงไปหลายประเทศนี่
ไปดิไปมา
มีอะไรมีที่ไปฟินแลนด์ฟินแลนด์อยู่หลายปีไหม
ฟินแล นด์ ไป สองครั้งนะครั้งละ3
อ่า
เดือน
อ๋อแล้วก็ไปไหนอีกอะ
ไปสวีเดน
สวีเดน
เนี่ย6 เดือน
อ่า
สวีเดนพอสวีเดนกลับมาก็ไปตุรกีที่อยู่นานที่สุดคืออยู่นิวซีแลนด์
ตุรกีอ๋อเออใช่มึงอยู่เดี๋ยว
7 ปีไม่ได้กลับเลย
ไอ้นี่มันก็อยู่ไม่ใช่แฟนต้าน่ะ
เอออยู่นั่นแหละใต้เขียวสดกันใต้เปียวเขียวสด
อยู่ด้วยกันป่ะ
อยู่โอ๊กแลนด์เหรออยู่โอ๊กแลนด์น่ะ
อยู่ด้วยกัน อยู่ออกแลนด์
อ๋อ
อยู่
เออเออเออ
ออกแลนด์อยู่ด้วยกันเนี่ย
โหนี่ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ
อเมริกาก็ไปสองครั้งเนาะ
เหรอไปรัฐไหน
อเมริกา
LA หรือ
LA นั่นแหละ LA เราไปชก
ไป
ชก LA ไงชกสองครั้งไงชนะสองครั้งไง
บังวะ
ชกไอ้เดฟจอห์นสัน
อ๋อ
ไอ้เดฟจอห์นสันไอ้แชมป์คาราเต้อะ
อืม อ่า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 
แล้วก็ ถีบมันล่อเป้าไอ้นั่น <laughs> คนจะกล้าการหลังมากูถีบหงายท้องด้วย
<laughs> ก็หลังจากเลิกมวยก็ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ
ใช่เลิกมวยก็อยู่ตามอยู่ยาวไปสอนมวยอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรสอนอย่างเดียวเลย
อยู่ยาวเลยอะเด็ อืม อ่าอ่าอ่า
ไปสอนด้วยแล้วก็ดูแลพวก ร้านอาหารอ่ะ ส่วนมากอยู่นิวซีแลนด์ดูร้านอาหาร
อืม คนไทยมีไหมคนไทยเยอะไหม
คาราโอเกะคนไทยเยอะนิวซีแลนด์เยอะที่สุดเหมือนว่าเมืองไทยเหมือน
ครับ LA
LA อ่ะเหมือน LA เลย
อืมอ๋อคนไทยอยู่เยอะ
คนไทยก็เยอะเขมรก็เยอะเวียดนามก็เยอะ
ใช่ใช่ ลาวก็เยอะทุกอยู่ในนิวซีแลนด์นี่เยอะมาก
แล้วแล้ว แล้วอย่างมึงเนี่ยลาวเปล่า
เราก็บอกไม่ลาวเขมรชัดๆเขมรชัดก็บอก
ไอ้หนุ่มก็บอกว่าไม่ลาวนะมันเขมร
เฮ้ย
เขมรชัดๆบอกไปแม่ง
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
กูเป็นคนไทย
เราพูดเขมรด้วยกันแต่พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้เหี้ยเขมร
เออเดี๋ยวกูถามนี่มึงต่อยมวยตั้งอายุเท่าไหร่เนี่ย
12 ขวบ
12แล้วคิดยังไงถึงมาต่อยมวยชอบหรือว่าที่บ้านชอบ
12ปี ผมบอกตรงพ่อแม่พี่น้องไม่ชอบแต่ความจนน่ะนะ
อ่าอ่า
เออเออ
พ่อแม่จนนะบ้านไม่มีอยู่เนาะอะไรโอ๊ยตื่นคิดลำบากว่าต่อยมวยมันอาจจะดีมั้งพอแม่บอกจะไปชกลูกมันเจ็บเราก็หนีเนาะหนี
อ่า อืม อืม
ไปชกมาจากการทำนาเดินผ่านบ้านครูมวยพอดีพ่อไอ้หลองเนาะฉลองศักดิ์วีรัมย์ตอนนี้เขาเป็นเปิดค่าย
อ๋อฉลองศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์
ศักดิ์วีรัมย์ตอนนี้
ศักดิ์บุรีรัมย์
เขาเปิดศักดิ์วีรัมย์ที่
ฉลองศักดิ์สอชนิกุลนะ
ฉลองศักดิ์สอนิกุลเนี่ยเพื่อนสอน
เออที่นั่นน่ะ ร้องไอ้ร้อง
อ่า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 
นิกุลอยู่ด้วยกันที่เดินผ่านไป น้าพ่อของไอ้รองเขาบอกเฮ้ย เด็กคนนี้แซงหุ่นดีลงมาซ้อมแล้วสั่งไอ้ลองอย่าทำแรงเด้อ เขาสั่งไว้อย่าทำมันแรงเดี๋ยวมันจะติดใจเราก็ไปลงนวมก็ใส่ไอ้ลองก็ใส่เอาใส่เอาดิโอ้ดีใจเลยมันมากใส่คนที่เคยชกเลยเนาะ
อืมอืม เออ
เราก็ เก่งเว้ยแกบอกวันหลังเรากลับไปซ้อมอีกวันนี้
อืม
วันหลังนี้แม่ไปซ้อมอีกพอได้ซ้อมอีกไม่
เดี๋ยวแล้วค่ายอยู่ไกลจากบ้านไหม
นี่โค้งนี่เองประมาณ
อ๋อ
500-600 เมตรในหมู่บ้าน
ในหมู่บ้านเราเนี่ยนะอ๋อ
หมู่บ้าน
เรา
พระครูใหญ่
คนแรกคู่คนแรกในหมู่บ้านเราก็ต่อยรุ่นพี่หลายๆคนอยู่เลยต่อยด้วยกันงานวัด
เออ อืม อ๋อค่ายศักดิ์บุรีรัมย์อยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนบุรีรัมย์แต่ว่าไอ้หลองเพื่อนกันน่ะก็ซ้อมอยู่ด้วยกันแต่ก่อนก็ไม่มีอะไรมีแต่กระสอบใบเดียว
อ่า อืม
วิ่งตีนเปล่าอ้อมจนถึงประคูน้อยอ่ะ
อ๋อโอ้โห
แต่ก่อนลูกลังคิดดูวิ่งตีนเปล่านะไม่มีรองเท้าใส่อ่ะ
อืม
เออ
วิ่งลูกลังอ่ะทรมานตั้งแต่แกปลุกวิ่งตั้งแต่ตี 3อ่ะ
เราวิ่ง วิ่งวิ่ง เรียกถนน
ที่เป็นนักมวยเก่า
แล้วก็
ดินทรายเมื่อก่อน
เด้
วิ่งเสร็จก็ไปรอน้ำหน่อยน้ำสมัยแต่ก่อนมันต้องรอน้ำเนี่ย
เฮาดง
น้ำบ่ออ่ะ
อ๋อ
มันต้องไปรอน้ำตี
ทำไมอ่ะ
2ตี 3 ก็น้ำไม่มีอ่ะไม่มีน้ำกินอ่ะ
ไปรอน้ำ อ๋อต้องไปตักน้ำบ่อ
ใช่น้ำบ่อไปรอน้ำบอกว่าจะโอ้โหคนไปรอเยอะเราก็ต้องตี 2อ่ะ
โอ้โหั
โทษทีห วหน้าก็ปลุกไปข้างไปหาบน้ำมาไว้กินเราก็ไปกันแล้วหาบน้ำ คู่ใหญ่ขนาดนี้เหลือครึ่งหนึ่ง แม่งหาบไปหาบมากระเด้งแม่บอกทำไมมึงเอาใบไม้ปิดตอนหลังเอาใบไอ้เนี่ยใบอะไรวะ
บอล
ใบทองกวาวใบจานอ่ะมันใหญ่เนาะ
ตีอ่ะเดิมเมื่อกี้เดิมเดิมเบ้งอ่ะเดิมสักอะไรเดิมเรียกมาเต้ต้นมาเต้นะต้น
พก มาฆ่าเต้
อ๋อภาษาอีสานรู้แต่ภาษากลางไม่รู้ว่าเรียกอะไร
มาฆ่าเต้ นั่นแหละกูมาฆ่าเต้ต้นมาฆ่าเต้เอาใบมัน
มาฆ่าแต้มคืออะไรวะจริง
ใบมันกว้างไง
ใบ
แต้ใบแต้มั้ง
นั่นแหละ ใบมันเอามาปิด
ใบแต้นั่นแหละ
ใบแต้ใบแต้
ทีนี้
มัน
ภาค
ก็
มาฆ่า
กลางเขาเรียก
ช่วย
เหมือน
อะไรอ่ะ
วางในคุกไง
กันแต่มันมาฆ่ามัน
ภาคกลางไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มีมาฆ่ามงกับมาฆ่าแต้ไงมันมีสอง
ไม่มีภาคกลางไม่มี
มา
อ๋อมา
มาฆ่า
ฆ่าแต้นะใบมันมาปิดคุทีนี้มันพอเหลือบ้างแต่ก่อนเราเดินมาก็โอ้โหแม่งไม่
มันไม่กระเชาะออกไง
อายุตอนนั้นก็12
เหลือนะ
13
12 13ตอนนั้น
แล้วต่อยอยู่แถวนี้เยอะไหมก่อนจะเข้ากรุงเทพเนี่ย
ไม่รู้เราต่อย ครั้งแรกอะชนะน็อกครั้งแรกหมดเลยประมาณ 4-5 ครั้ง 6 ครั้งเนาะ
อ๋อชนะน็อกเลย
ชนะน็อกยกแรกไม่เคยถึงยก3
อ่า
พอไปชกบุรีรัมย์เวทีพอเราไม่เคยยืนถึงยก3เนาะเป็นลมไปต่อยใครวะ
อ่า
ต่อยลมหัวเนาะสีมานรงค์ไอ้เหี้ยเป็นลมมายก 3
ลมหวนสีมาณรงค์ อืม
เวทีสีมาลงนะอยู่ที่
แพ้เขาแพ้พอแพ้เขาจากนั้นแหละทีนี้ไปซ้อมใหม่ซ้อมที่บุรีรัมย์
รู้
ไปซ้อมค่ายใครสิทธิบุญ
ลูกพี่ อมิตรยนต์
เอาไม่ยนต์
อ๋อแล้ว
อมิตรยนต์ค่ายของเฮียแมน
สิทธิบุญธรรม
นั่นแหละอันเดียวกัน
อ๋อ
กับสิทธิบุญธรรมก็พอดีแกเป็น ผู้จัดการธนาคารไงก็รู้จักกันเพื่อนเฮียแมน
อ๋อก็เลยใช้สีเสื้อสิทธิบุญธรรม
สีเสื้ออมิตรยนต์ก็เดียวกันสอประทีปกับสิทธิบุญธรรมกันเดียวกันแล้ว
เออ เออ
อ่าอ่าอ่า
ก็ย้ายไปอยู่กรุงเทพ
ครูเด่นสยามเสาร์อาทิตย์สมัยก่อนไงเมื่อก่อน
เด่นสยามพี่เด่นสยามสอประทีป
สอบประทีปสอบประทีปอยู่บนไม่ใช่เหรอ
อยู่คลองตันไงไม่ใช่อยู่ค่ายตรงเอกมัยคลองตัน
เอกมัยอยู่เอกมัยเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
อยู่ตรงคลองพอดีแหละ
ตรงคลองเพราะ
อ๋อ
วัดภาษีน่ะ
เราก็ไปอยู่ช่วงนั้นอยู่เอกมัยก็
มาอยู่แถววัดภาษี
ใช้อยู่ค่ายสอประทีปแต่เราใช้สิทธิบุญธรรมเพราะว่าหัวหน้าเราเป็นคนบุรีรัมย์ใช่ไหมแต่แกเป็นผู้จัดการธนาคารแล้วก็แ
อ่าอ่า
แล้ว
กอยู่กระสัง
ไปทันสถานฟ้าไหม
ก็ทันเนี่ยพี่เป็ดสถานฟ้าสอประทีปแกรุ่นใหญ่เนาะ
พี่เป็ดอะ ตอนนี้แกยังอยู่ไหม
แกเสียแล้ว
เสียแล้วอะอ๋อ
เออพี่บอกเสียแล้วสถานฟ้า
แกเสียแล้วฐานฟ้าศรีหราช
ศรีราชสประทีป
สมัยนั้น
ศรีราช
อ๋อ
แล้วก็พี่ลุงจุมพรและพี่ใบไม้แดงเป็นเทรนเนอร์และพี่แอลอ่ะเป็นเทรนเนอร์ลุงจุมพรเป็นเทรนเนอร์เรานะ
อืม
อ๋อเขาตายมาแล้วเดี๋ยว
พี่แดงสองพี่น้องแต่แกตายแล้ว
เราก็ไม่รู้นะ
แกกับพี่แดงแต่พี่เบี้ยวแกก็ตายแล้ว
ก็สรุปว่าไอเราเป็นยอดไอแอดตั้งแต่ก่อนเข้ากรุงเทพ
ไอ้เซิร์ชไอ้ฟ้าลั่น ใช่ใช่พี่ในภาคอีสานหาตัวชกไม่ได้นะตอนนั้นอ่ะเลยไปชก
อ่า
ตามงานวัดมันไม่มีตัวชกแล้วเขาก็เลยให้ไปหัวหน้าก็แย่งกัน
แล้วไปซ้อมอยู่สอบวัดที่ป่ะนะ
แพ้รู้ไอ้แพ้ไอ้ซุปเปอร์น้อยไอ้ซุปเปอร์น้อยที่งานวัด
เกียรติชัยณรงค์
น้อย
ไปต่อยบ้านพระครู
น้อยเต็มตาย
อ๋ออ๋อ
น้อยเนี่ยแหละ มันตีนอกเรายกสามเนี่ยเพราะเราต่อยไม่เคยถึงยกสามนาทีเนาะใช่ใช่
<laughs>
ไอ้น้อยเคยพาผมซุ่มมากิน
มองงูเจอตายเพราะงูเลย
ที่บุรีรัมย์เนี่ย
กิน
นั่นแหละนายน้อยใช่ใช่น้อยซุปเปอร์น้อยที่แพ้นอกมัน
พามา อะไรวะอะไรบุรีรัมย์ไฟอาร์ไหม
แพ้มาพูด
ร้อยพดน้อย
โคตรน้อย
พดน้อย
พดน้อยบุรีรัมย์พยา
พดน้อยบุรีรัมย์ไฟอาร์ม
มาต่อย
อาม
อันนั้นก็ตายแล้วไอ้พดนะ
ที่เปี ยดที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์เลย
ใช่เขาไปเปรียบอยู่หน้าสถานีเลย
เดิมพันข้างละ 8,000
โอ้โหเยอะตอนนั้นนะ
เยอะเลย
เยอะดิ
ให้มาดึงสองโยโอยพลน้อยมาเตะแล้วแขนบวมมันเลยมันอาวุธมันแรงนะ
ใช่พวกน้อยมันจะแรง
พลน้อยตอนหลังเข้ากรุงเทพมันก็ใช้ได้นะ
อันนี้อยู่ค่ายใกล้ๆจิตใช่ไหมพดน้อยบุรีรัมย์ไฟอาร์มอันนี้ก็ไม่ไฟอาร์มนี่เก่า
ก็อยู่ด้วยกันเลย
แล้ว
ตอนหลังเป็นพลน้อยยุทธกิจเนาะ
เข้าไปต่อยในกรุงเทพอายุเท่าไหร่ตอนนั้นประมาณปี
ยุทธกิจ
ก็ ตอนประมาณอายุ19 ปีเข้ากรุงเทพอายุ19 ปีพอดี
ปีอะไร
29แล้วก็ 20
น้ำหนักเท่าไหร่เข้ากรุงเทพเนี่ยตอนน้ำหนัก
ไม่ถึง100 ปอนด์เนาะใส่เหล็กช่าง
เหรอ
จำได้ว่าเขาใส่
อ๋อก็ประมาณปี 1920 ป่ะ
กางเกงใน ใส่กางเกงน่ะใส่ 192
ประมาณ
เข้าไปครั้งแรกเลยอ่ะ
ต่อยกับใครจำไม่ได้มัน
เออ
มีประวัติอยู่แต่มัน
เออเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
จำ ไม่มีประวัติจำไม่ได้ว่าต่อยใครชนะ
แล้วเจ็บตัวที่สุดเนี่ยต่อยกับใคร
ซ้ำ ก็
ต่อยแล้วเจ็บตัวเลย
ต่อยที่สุดเจ็บตัวคือต่อยกับนายนั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
5 วัน 6 วันเดินไปไหนไม่ได้เพราะวันลดน้ำหนัก10 กิโลว่าเดินไปไหนไม่ได้เลยเจ็บทรมานที่สุดหลังจากนั้นสาบานเลย
มันเจ็บได้ไงเนี่ยแทงผมจน
ไม่ใช่ฟังเพราะมันลดน้ำหนักมันไม่ได้กินอะไรใช่ไหม
เยี่ยวเป็นเลือดเป็นลิ่มๆเลย กระจับแตกสาม
อืมเออเข้าใจ
มันดูเราโอ้โหระบมหมดเลยจนบอกผมไม่เอาอีกแล้วน้ำหนักนี้ขึ้นเลยทีนี้
นะ
ขึ้นไป100 120 118 120 100พวกนี้ต่อยพวกจอมโวต่อยพวกสิงห์ปฐมต่อยพวกเก่งกาจเก่งกาต่อย120 100นี่ก็เลยไม่ต้องลดก็ชนะอย่างเดียวไงทีนี้
อืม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 
พอเราลดมันทรมาน
กว่า
แต่ตอนที่ต่อยด้วยกันครั้งแรกรู้สึกจะต่อย125ป่ะแต่ไปชิง126
มันลด ใช่ใช่
ตอนนั้นต่อยพิกัด125แต่ชิง126ชิง
ชิงแชมป์ชิงแชมป์
ที่ว่าง อ่า
เขาต้องเอาตามพิกัด
ก็คือกูได้126มาได้ชิงที่ว่างกับเขานี่แหละ
อ๋อ
เราก็ต่อยตอนนั้นว่าเราก็คือการฟิตซ้อมเราซ้อมอยู่คนเดียวเนาะมันไม่มีคู่ซ้อม
แล้ว มี ไอดอลของเราเมื่อนักมวยอ่ะใครเป็นไอดอลของเรา
พี่หมูครับ
อ๋อ
อ๋อ
ชีวิตผมคือชอบพี่หมูไงภูผา
สุภา
ผา
น้อย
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 ตั้งแต่เล็กนี่เล่นกับเพื่อนคนนี้แหละ
อ๋อ
เล่นด้วยกันแต่ก่อนก็เล่นกัน
ชอบพี่หมูใช่ไหม
มึงชอบพี่หมูมากเลยอ่ะ
ชอบพี่หมู
แต่ตอนนี้กูเริ่มไม่ชอบพี่หมูอะ
<laughs> ชอบพี่
<laughs> ไม่เข้าค่ายมา2 เดือนแล้วอ่ะพี่หมูอ่ะ
ทำไมอันนี้ไปไหนล่ะ
ไม่รู้ว่างานเยอะเหลือเกิน
นั่นแหละชอบแกนี่แต่
<laughs> แล้วมึงต่อยนี่ค่าตัวสูงสุดนี่เท่าไหร่ตอนนั้นต่อยกับใคร
ก็ต่อยกับนายแหละต่อย
ได้เท่าไหร่ตอนนั้นได้เท่าไหร่
เขาบอก180,000เราได้แค่50,000
มัน
ได้50,000 ก็ได้ทีละ5,000นะ
รักไอ้ กูต่อยก็
เออ
ต่อยใกล้พัดนี่
ผมไม่ได้เป็นสดนะ
กูได้แสนเดียวนะ
เออ
ตอนนั้นนะกูได้แสนเดียว
เรื่องนี้กูไม่อยากจะพูดนะ
ไม่อยากพูดเลยผมไม่อยากพูดเลยแต่ว่าผมพูดก็พูดแต่ว่า
รู้กัน
เออพูดก็พูดแต่ว่า
ชีวิตผมพูดเลย
เออโอเค
การเป็นนักมวยเนี่ยผมเกลียดอย่างเดียวไม่ได้เงิน
เออ
มันไม่ได้เงินสดอ่ะ เพราะว่าหัวหน้าเราให้รับกับโปรโมเตอร์ผมยอมรับโปรโมเตอร์นี่ใช้ไม่ได้เลยครับผมบอกตรงทำให้เรา
ตอนนั้นต่อยศึกไหนตอนนั้นต่อยศึกไหนศึก
ศึกมุมน้ำเงิน
อ๋อของเสย
ของเฮียเสยไงเราต่อยเสร็จนะต่อยเสร็จแล้ว
ของเสยเฮียเสย
ค่ารถ500กลับบ้านคิดดูแท็กซี่ไม่พอแล้วก็ต้องไหนจะค่าลูกน้องกินข้าวเพื่อนฝูงใช่ไหมสมัยนั้นโอ้โหทรมานบอกมารอรับอีกเดี๋ยวกลับมารับนะ
อ่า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 
มาอีกแต่ละงวดก็ไม่ได้เลยไม่เคยได้เฮียเสยก็ลบแล้วเราก็นี่เราพูดตรงๆในชีวิตครับ
อ่า
เออพูดไปพูดไปพูด
ผมพูดไปเลยอันนี้ผมรู้
โอเคแกตายแล้วให้แกนอนสะดุ้ง
แกพูด เพราะว่าคือไม่ได้เงินน่ะ
กระพริบตาได้
การเป็นชกมวยน่ะทำไมเพราะโปรโมเตอร์ต้องทำอย่างนี้กับเราชีวิตของเราอ่ะ
ก็โปรโมเตอร์สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้หมดนะ
ทั้งที่ แต่มัน
อย่างต่อยวันเนี้ยจะไม่จ่ายแล้วต้องไปรออีก
มีเงินไป
บางโปรโมเตอร์บางทีเป็นเดือนนะกว่าจะได้ตังค์อ่ะ
ต่อยโคราชบ้านผมนี่ต่อยสิงห์ปฐมนะ
เดินเหรอ
อืม
จะให้เงินผมกลับบ้าน10,000 เดียวทั้งที่ผมได้เงิน12,000ใช่ไหม
อ่า
12,000เนี่ย มัน200,000อ่ะ220,000คนละ60,000อ่ะคนละ60,000ให้ผมกลับบ้าน
120,000แล้ว220,000
120,000 คนละ
เออก็ว่า 120,000คนละ
120,000
60,000
คนละ 60,000
คนใช่อันนี้มันก็พูด200,000 220,000 อะไร
ไม่ 120,000โทษที 120,000 แต่คนละ 60,000
เออกูฟังไป 220,000 กูก็
60,000จะให้เรากลับบ้าน5,000อะไรอย่างงี้มันก็ถูกต้องไม่ถาม
อ๋อ
อืม
โปรโมเตอร์เราก็ต้องโอ้ต้องกลับ
กูก็มีกูก็บอกตรงนี่แหละออกข่าวไปได้เลยว่ากูต่อยแสนวางกันตัว100,000ก็ได้20,000อ่ะมึงเอาไงอ่ะ
ก็นั่นแหละ กลับ ก็กลับต้องกลับไปรอที่ราชดำเนินอีกกว่าจะได้เราก็
กลับมาแล้วก็ต้องนั่งรถไปรอรับค่าตัวอีก
กลับ ราชดำเนิน รับค่าตัวอีกไปไม่ใช่ได้เลยนะนั่น
แล้วก็มัน ไม่ได้เอาไป5,000 3,000อย่างนี้ใช่ไหม
เอาไปเอาอย่างนี้ไป
เบี้ยหัวแตก
2,000ก็นี่นะเราก็ถึงไม่มี
เรียกว่าแจก
นักมวยสมัยก่อนมันถึง
เงิน
มันท้อตรง
ไม่มีเงินเก็บกัน
ใช่ใช่
นั้น
โอ้ย
ไม่มีเงินเก็บเพราะตรงนี้
ก็คนไอ้คนที่เขาบอกก็พูดไปก็หาว่าเอ้ยอนุชกเป็นแสน200,000แล้วมึงรู้ก็กูไหมกูชกเท่าไหร่กู
ก็นั่นเองไงทำว่าชกแล้วมึงไม่รู้จะเก็บเงินเอามันเก็บที่ไหนถามเงินแค่นี้เก็บอะไร
อ๋อ
อืมอืม
มึงพูดผมอยากดูตัวเลขที่ผมเขียนไว้นะ
อืม
ครั้งนี้มึงได้150,000ครั้งนี้ได้180,000ได้เงินสดที่ดู คือต่อยรายการไหนผาดำ ของอาจารย์บี้แกให้นะนั่น 35,000 โต๊ะสดๆเลยครั้งเดียวลุมพินีครั้งแรก
อืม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 
ต่อยผาดำ
อ๋อครั้งแรก
นั่น ต่อยลุมพินีครั้งแรกต่อยผาดำแหละชนะผาดำแล้วเขาได้
ไปต่อยไหนก่อนล่ามเนินลุมพินีก่อนเข้าไปครั้งแรกเนี่ย
ต่อยลุมพินีก่อนครั้งแรกเลยต่อยลุมพินี
เออเหมือนก็เหมือนกันกับเราเลยเนี่ย
ต่อยครั้งแรกลุมพินี
อืมอืม
ก็ลุมพินีเลยครั้งแรก
เราต่อยลุมพินีสามครั้ง
แล้วทีนี้เสร็จ
เฮ้ย
ก่อน
เขาดึงกลับมา
ครั้งแรกค่าตัว 35,000เลยเหรอ
ไม่รู้เราได้เราเห็นน่ะมันได้ 30,000
แสดงว่า ตอนนั้นต่อยอยู่ต่างจังหวัดได้ค่าตัวเท่าไหร่ช่วงนั้นอ่ะ2,000 3,000ได้ไหมรู้ว่าเลย
เลย4,000-5,000 แล้วต่อย101เลยปีนั่นปีมาแล้ว22อ่ะ
อืมอืม
ปีมาแล้ว22เราได้โอ้โหได้เยอะที่สุดอ่ะคือชนะ
ตอนนั้น 101ในอนุชาจัดใช่ไหม
ใช่นั่นแหละเราชนะหมดทุกคนตั้งแต่จักรวาลตั้งแต่เริงนรงค์มวยภาคอีสานน่ะเราชนะคนเดียว
อื
ในภาคอีสานเราเป็น
ม อ๋อถึงว่า
ไม่รู้
ยอดมวย
เข้ากรุงเทพครั้งแรกค่าตัวเลยแพง
ใช่ ใช่ใช่เราได้
ไม่รู้นะว่าเก่งอีสานนั้นผมซุ่มมากินแล้วเนี่ย
น่าจะเจอกันนะน่าจะเจอกันจริงๆเลยช่วงนั้นน่าจะเจอ
เฮ้ย
ช่วงนั้นสู้เขาไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ตัวใหญ่
จะเจอกันไม่รู้
ตัวใหญ่
ไม่
เราย้ายตอนนั้นจะ
ไม่เดี๋ยวผมว่าเอาวันนี้เลยดีกว่าผมเป็นไอ้กรรมการเอง
เมื่อไหร่ก็ได้เราไม่มีปัญหาใครก็ได้มา
ตอนนี้ไม่ต่อยกับใครแล้วผมเก็บแรงไว้หายใจ
ใครก็ได้มานี่เราทำเวทีไว้แล้วผ้าใบก็มีเตรียมไว้แล้ว
ไม่อันนี้ก็เก็บเขาไม่สู้แล้วก็เก็บแรงไว้หายใจก่อน
เก็บแรงไว้หายใจ
ไม่แล้วต่อยมวยมา
ไม่ถ้าสู้เราจะพาไปขุดดินไม่ใช่อะไรดอก
มึงต่อยมวยมีเงินเก็บไหมไม่มีมีไหม
มันไม่มีหรอกตอนสมัยเราชกมวยเนาะก็มีนิดๆหน่อยก็สร้างบ้านให้แม่นั้น
อืมก็
สร้างบ้านให้แม่ได้
ได้บ้านได้ช่องกันนั่นแหละมันก็เหมือนกันแหละ
ที่นิดหน่อยอะไรนิดหน่อยนะตอนชกมวยแต่เราทำงานไปสอนมวยเราได้เงิน
อ๋อหลังจากเลิกมวยแล้วเราไปสอนอยู่ต่างประเทศ
เป็นกอบเป็นกำใช่ใช่ ใช่ไปสอนต่างประเทศไปชกต่างประเทศได้แต่ว่าตอนเราชกมวยไม่มีอะไรหรอกมีนิดหน่อยก็ไม่ได้เยอะแต่มีนิดหน่อยก็ได้นาไม่กี่ไร่
ค่าตัวเงินได้รับเบี้ยหัวแตกนะ
เบี้ยหัวแตกเพื่อนฝูงไปก็เราก็กินเลี้ยงกันก็ไม่พอจะกลับแล้วบางทีพี่น้องไปหาเราก็ไม่มีเงินจะหา
ไม่บางทีบางครั้งเนี่ยอะไรขั้นเวลานะบางทีบางครั้งเนี่ยเราเคยคนมาถามเราว่า
นี่เรา
ต่อยได้ยินมันก็ตัว200,000นี่มึงรู้ว่ากูก็200,000
มีแต่เขาพูด
มันเถียงเราอีกนะบอกอ่ะเฮ้ยคนละแสนเลยอะไรเงี้ยผมโอ้โห
มีแต่คนพูดเดี๋ยวเราได้เยอะได้เยอะ
แสนน่ะก็กูจะได้ครบนั่นไม่รู้กี่เดือน
แสนสาหัสนะพี่ถ้าบอกเขาไปเลยแสนพูดแสนสาหัสเลยต่อยมวยชีวิต
ไม่ต้องร้องไห้ดิพูดถึงค่าตัว
โอ้โห
ให้น้าหนองนอนสะดุ้ง
ไม่ ไม่เราจะไป
แล้วเข้ามาต่อยนี่นานนะกว่าจะได้แชมป์ได้รุ่นไหนมั่งแชมป์เนี่ย
ผม
มี
ต่อยตอนครั้งแรกเข้าไปก็ได้ชิงแชมป์เมื่อปี24ครั้งแรก24ช่างได้ทองเพชรยินดี
ร้อย
115
115อ๋อชิงกับทองเพชรยินดี
ชิงทองเพชรยินดีใช่
ทองพรทวีสมัยก่อนเป็นทองพรทวี
ใช่ใช่ทองพรทวีนั่นแหละ
พี่แดงนะพี่แดงเนี่ยนะ
พี่แดงพี่แดงพี่แดง
ชนะไอ้แดงและชนะไอ้ทอง
อืม อ๋อได้แชมป์รามเนินเหรอตอนนั้น
ใช่แชมป์ราชดำเนิน 115
ได้กี่เส้นได้แชมป์กี่เส้น
เส้นเดียวราชดำเนินได้115ก่อนแล้วก็ได้130ชนะ
130
ขาวสดเลย
แต่ไปชิง126ที่ลุมพินี
พอหลังจากนั้นชิงร้อย
130นี่ชนะพี่ต้อมป่ะ
ใช่ใช่
ชนะข่าวสด
อ่า อ๋อ
และลุมพินี126
แล้วก็ไปแพ้ทางนี้ชิงแชมป์ทั้งประเทศไทยฮะ
แล้ว แล้วทำไมถึงแพ้ แล้วทำไมถึงแพ้
จอมยุทธเหมือนกัน
ก็สู้ไม่ได้จะทำไงก็สู้ไม่ได้
ไม่ถามย้อน <laughs> ไม่ย้อนมันแล้วมึงต่อยกี่ครั้งก็แพ้
ก็
เออ
แพ้เปล่า
แล้วมึงต่อยครั้งวะมึงต่อยกูกี่ครั้ง
สองสองสองมึงต่อยมึงครั้งเดียวต่อยมึงสองครั้ง
ฮะ แล้วมึงสู้เขาได้ไหม
แล้วทำไมถึงแพ้
เขาไม่อยากจะเตะเฉย
นี่
อืม
ทำไมมึงไม่เตะไอ้บ้า
ก็เตะไม่ถูกอ่ะ มึงเตะแล้วก็ถีบเราไงท้องมึงจะเตะแขน
เออ
เตะทำไมเตะทำไมใช่ไหม
เตะเหรอ เออเตะทำไม
ปีนี้เท่าไหร่แล้วอายุหก
คือจะ62 61 62ธรรมดาผมน่ะเกิด02
เออ ก็02มึง 62ได้
รุ่นเดียว
อืม
ไงก็63สิ
63แล้ว
ก็นั่นแล้ว 3รุ่นเดียวกัน
อืม
เออมึงกลัวแก่ไปไงก็บอกว่า63
คนละรุ่น
อย่าไปพูดเขาดูหน้าเขาก็ดูหน้ามึงคนละรุ่นกันเลยนะ
63
ของมึงก็น่าจะ70
เฮ้ยกูก็ดูว่าอายุน้อยที่สุดนะเว้ย
ชาติก็แก่นายก็แก่ ชาติก็แก่นายก็แก่
เออ
มึงก็น่าจะน้อยวันอยู่แล้วแหละ อืม
แต่เราไม่ค่อย
แล้วต่อยมวยมานี่ภูมิใจไฟ
ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่โทษทีเนาะ
อ๋อไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
ไม่สูบบุหรี่คืออันดับแรกคือไม่สูบบุหรี่
อืมอืม
ไม่สูบบุหรี่เลยตั้งแต่เกิด
อืม
กินแต่นมแลคตาซอย
เหล้าบุหรี่นิดหน่อยเหล้าบุหรี่นี่มีตอนอยู่นิวซีแลนด์โอ้โหแม่ง
มันเหงา
ไม่กินก็ไม่ได้มันหนาว
อยู่งั้นมันเหงาด้วยหนาวด้วย
มันหนาวอ่ะเขาบอกถ้าไม่กินไม่ได้เราก็โอ้ต้องกินทีนี้มันก็
บางทีต้องกินไอ้วอดก้าป่ะ
ใช่กินทุกอย่างไอ้จุดไฟก็กินไอ้ที่อะไรจุดไฟ
อ่าอ่าอ่า
ลองหมดทุกอย่างในนิวซีแลนด์โคตรโอ้โห โคตรบอกว่าดีก็ไม่ใช่เนาะโคตรเลวเลย
อืม
ไม่
อยู่นิวซีแลนด์
อืม
แล้วไปอยู่กับใครนิวซีแลนด์
กัน
อยู่กับลูกพี่ซีฟู
ซีฟู ไอซีฟูอะ
ซีฟูไม่ใช่ไอ้หัวโล้นนะ
ไม่ใช่ซีฟู
ฟิลิปแลม
อ๋อ
ลูกพี่คนจีน
คือว่าซีฟู
มัน
ตอนแรกซีฟูมันหลอกไป
เออเออ
ละ
แม่ง3 เดือนให้เงินเราอยู่หลังจากปีนึงไม่เคยให้เลย เราก็ต้องดิ้นรนหาเองเลยฮะ
ไอ้ซีฟูไหนซีฟู
หัวโล้นอ่ะ
หัวโล้นสียาธงอะนะ
นั่นแหละหลอกไปตอนแรกก็3
ไอ้นั่นก็กระล่อนเนี่ย
เดือนก็ได้เงินดีพอหลังจากนั้นไม่ได้เงินแล้วเราหายังไงล่ะลองไปหาสมัครงานเองมาดิ
อ่า
เข้าไปในเมืองก็เจอพวกคนเราเอาไปเป็น security เป็น doorman แล้วมันเราก็ได้เงิน
อ่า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 
เฮ้ยจริงๆแล้วมึงต้องขอบคุณกูนะเว้ย
ครับผม
กูพาเพื่อนเก่ามามึงมีอารมณ์ดีตั้งวันเนี้ย
เอาเพื่อน
อืม
ที่รักไฟท์ที่ประทับใจ
เราอารมณ์ดีทุกวัน
เออเออก็นั่นแหละ
มึงมีต่อยไฟท์ไหนบ้างไหมที่ประทับใจเนี่ย
มันต่อยว่าประทับใจแบบไหนล่ะ
อ้าว อืมมึง
มันก็
มีรู้ว่าชนะมาก็ประทับใจทุกไฟท์
มันมีแต่ต่อยทุกไฟชนะประทับใจหมดเลยไม่เคยว่า
อืมไม่มีไฟท์ไหนที่ประทับใจ
ที่ว่าต่อย ง่ายที่สุดคือพูดตรงต่อยสิงห์ปฐมพงศ์สุรการเนาะคือว่าเหมือน เพื่อนไม่เป็นอ่ะเขาไม่เป็นอะไรเลยมันต่อยอยู่โคราชเนี่ยมันอะไรเอ๊ะเขาว่าเก่งแต่มันต่อยกับเราทำไมไม่เป็น
เออมันจะมาหามึงเลย
ก็มาก็อยากเจอไม่เห็นมาเลย
แล้ว พวกราชบุตรอะไรเคยต่อยไหม
ต่อย
เออ
นั่นก็แพ้ผมนาตีก็แพ้ผม
ราชบุตร ไอ้ราชบุตรก็ดู
ไอ้ขาวก็ต่อยกับผม
เออ
ขาว
ไอ้ขาวกี่ครั้ง
โรบินสันก็ต่อยกัน 2-3 ครั้งก็แพ้เขา
ก็สมิงหนุ่มสมัยก่อนมวยพวก120กว่าเนี่ยคือต้องต่อยกับสมิงหนุ่มทุกคน
คนละครั้ง ต่อยผมหมดทุกคนน่ะต่อยทุกคนน่ะ
ทุกคน
ต่อยกับพี่นันด้วยนะตะวันออก
125 26 อะไร
ใช่นั่นก็สู้เราไม่ได้นั่นยิ่งต่อยยิ่งหมูเลยพี่นาย
โอ้ย
ก็เลยชื่อไอ้นั่นนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไปหาออกข่าวออก
เอาก็บอกจริงอะต่อยง่ายที่สุดอะ
เออ
เออเดี๋ยวหาว่าหมู
ทำไมล่ะ
ว่า
เดี๋ยวมึงเจอนะ
ธรรมดาพี่นันเป็นมวยต่อยยากนะแกมวยจังหวะสามนะ
เจอนี่มัน ใช่ ใช่ก็ยังว่าจะต่อย
และบางล้อเก่งกาจอ่ะ
นึกว่า ต่อยไม่รู้เป็นไรก็สู้เราไม่ได้ไม่รู้เรา
และ
เก่งกล้าพวกนี้ชนะหมดเลยไหม
ชนะหมด
เก่งกล้า
ก็สู้แกสู้เราไม่ได้
ต่อยเรื่องศักดิ์ด้วย
ต่อยหมดนี่เขาต่อยหมด
พี่กา ต่อยสองครั้งพี่เลาะ
อ่า
สู้เราไม่ได้สองครั้งอ่ะ
อืมอืม
เออตอนบางรอบสองครั้งเลยเหรอ
แกแพ้เราสองครั้ง สองครั้ง สู้เราไม่ได้สองครั้ง
และแกจิมนะ
และไอ้ที่มาครั้งเดียวเลยนั่นเหมือนหมูเลยนั่น
เก่งกล้า ขนม
เอา
เอาพูดตรงจริงๆเอามันต่อยง่ายสุดคือเก่งกล้านี่แหละบอกตรงเลย
ไปว่าเขาอีกแล้ว
สมิงหนุ่มเนี่ยนะถ้าไม่มีสามารถนี่เขาขึ้นเบอร์หนึ่งเลยนะ
ใช่ไม่มีคนนี้ใช่เลย
<laughs> เนี่ยเขาจะขึ้นเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
จริงๆ
มาเจอสามารถก่อน
สองปีอ่ะปีละครั้งแพ้เขาอ่ะ
เออ
จริงๆเจอคนนี้แพ้ทุกที
และ
นี่ของจริงไง
และคิดจะแก้เป็นไฟที่สามไหม
นี่ของจริงไปไม่ได้
ผมก็อยากแก้เหมือนกันเนี่ยอยากแก้ว่ะเอามาจับมือหน่อย
ไม่แก้กันแล้วนะ
อ่ะเอาลุกมา
เดี๋ยวพาไปขุดสระ
อ๋อ
ขุดสระเอาขุดสระเอาใครจะขุดดีกว่ากัน
แล้วทุกวันนี้ก็อยู่ใช้ชีวิตแบบ
ผมอยู่แบบ
สบายๆแบบพอเพียง
พอเพียงพอเพียงพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ไหม
ครับไม่ลำบากไม่อะไร ไม่ลำบาก
ก็ว่างก็ขุดดินปลูกต้น
ช่วงเช้าใช่ผมก็ปลูกเนี่ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มี
ไม้ไปเรื่อยเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลา
ขายกล้วยขายอะไรไป
ไก่อยากกินอะไรไก่กล้วยนี่เนี่ยมีพอได้กิน
อืม อืมอืมอืมสบายอยู่บ้านปลาย
วัดเดี๋ยวตัดกล้วยหอมให้ฝากเขาเด้อเครือนึงเลยอยู่หน้าบ้าน
อืมอืมมีของฝาก
แก่หรือยัง
แก่แล้วพอดีแล้วไปพอดี
ที่รักแล้วไฟท์ที่ต่อยยากที่สุดล่ะคะ
ต่อยเดี๋ยวเด้อต่อยยากที่สุดแล้ว
ก็น่าจะ
มีจะคนเดียว
มาก <laughs> นั่งอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ต้องเอ่ยชื่อเดี๋ยวเออไม่ต้องเอ่ยชื่อเดี๋ยว
นั่งใกล้
เออ
โมโห
ๆไม่ต้องเอ่ยชื่อเลยผมอยาก
เออ เออ เฮ้ย
ต่อยสองครั้งไม่เคยคิดผมว่าคิดจะชนะสามยกชนะแล้วนะเว้ยชนะแล้ว
แต่ต่อยเขา
แต่ยกสี่ห้าทุกทีไปทุกทีเลย
ต่อยกับเขาสองครั้งเนี่ยคือสามยกไปลองเขาตั้งสองครั้งนะ
ใช่ใช่ผม
แล้วเราก็มาเดินเดินเดินต่อยหมัดเดินเตะเดินอะไรถึงจะมาชนะ
อาจนั่นแหละมัน ไม่รู้ผมก็
พอยกสี่ยกห้าเลยโง่เลย
โง่เลย ไม่มันปลายยกสี่แค่นั้นแหละ
ไม่พอยกสี่ชนะปั๊บเขาก็ต้องเดินเดินเข้ามาก็
ปลายยกสี่พอเดินไปก็โดนนี่เราเดินไม่เป็น
เดินเข้ามาก็เสร็จเลย
ลงทางตีนใช่ไหม
แต่สามยกนี่เขาไม่เดินนะ
ลงหางที่
มาเดิน
เออ
เดิน
เราถึงต้องเดิน
โดนถีบไงโดนเย็บถีบ
เออเออ
เหมือนไอ้กล้องกับสามยกก็ไปลอง
ลองแทงก็จับดิ
มา ได้หมัด